เขาใส่เขาไม่ได้ใส่เขียน ไทยถ้าเจ้าเขียนอย่างนั้นมันถ้าเจ้าไม่เฮ็ดผมก็ต้องเฮ็ด
บ่ต้องเว้าดอก เดี๋ยวอีแม่เก็บผักอยู่บ่ได้ยิน มันหัวแต่สิออกป่านี่นะพี่น้องคะเนี่ย <laughs> ลูกสาวมานำแต่เพิ่นหาบ่เฮ็ด บ่เก็บซอยแม่ เพิ่นบ่สำบายเพิ่นเป็นไอ ป่านี่ป่าสุดท้าย <laughs> ออกจากนี้แล้วก็บ่มีแล้วนี่ แม่นเบิดเด้นี่พี่น้องจ๋านี่ บ่ทันได้ยาวค่ะคุณบ่ที่พ้นดิน นี่เก็บตั้งดน <laughs> อีหล่าคือบ่มาเก็บซอยอีแม่แหน่ เก็บได้ส่ำใดก็เอาละมื้อนี้ ขอโทษหลายๆเด้อเจ็บมือเดียวพี่น้องจ๋า กระเทียมป่านี่ ออกสุดท้ายหมู่ทุกปีทุกปี ออกสุดท้ายหมู่ เป็นหัวตะออก มันถ่ายอีก2-3 มื้อพอดีนี่นะ แล้วก็สิถ่าบ่ได้เพราะว่ามื้ออื่นสิ ผัด ผัดใส่อันนั้น หัวต่อออก ออกน้อยๆ <laughs> ป๊าดเบิ่งลูกสาว <laughs> ย่างเบิ่งลูกสาวจักหน่อยกัน <laughs> เป็นนางไม้แล้ว เป็นแต่มีความสุขแต่ลูกสาวล่ะ <laughs> สวัสดีค่ะแม่ลูก เพิ่นบ่สำบายพี่น้องจ๋าเพิ่นเป็นไอไข้หวัดเพิ่นลงมาเป็นหมู่แม่ <laughs> ไปเป็นคุ้มเพิ่นมาเป็นหมู่ที่จริงเพิ่นก็บ่อยากมาดอก แต่ว่ามาก็มาอยากแม่อยากกิน ผัดกระเทียมป่า เพิ่นน่ะอยากมาได้มาเป็นหมู่แม่ โรงเรียนมันก็บ่ได้ไป <laughs> เก็บกระเทียมต่อพี่น้องจ๋า <coughs> อีหลามาเป็นหมู่แม่ <laughs> สมว่ามาเป็นหมู่อีหลี <laughs> นอนแลงแงงอยู่ อืม อืม เออจังเว้าก็ได้ดอก ให้แม่เก็บกระเทียมก่อน <laughs> อยากกลับบ้านแล้ว ใครอยู่บ่ไกลบ้าน บ่ไกลหนทางเสียงรถแล่น กินกับตำหุ่งเด้อพี่น้องจ๋ามันแซ่บคักเข้ากันดีดี <laughs> ยายแม่ละมักพันเอาพันเอานี่ เบิดจากป่านี่ก็บ่ได้กินแล้วบัดแก่แล้วบัดนี้ ป่านี่ก็ป่าสุดท้าย เพิ่นออกรุ่นหมู่ทุกปีทุกปีเพิ่นออกช้าป่านี่นะ อีก2-3มื้อพอดีนี่ อีก2-3มื้อมาเก็บสิพอดี หัวแต่สิพ่นขี้ดิน อีหล่าคือบ่เอามีดน้อยไปตัดซอยอีแม่แหน่ลูก
เก็บออกเก็บเก็บ
ย่างเลาะ <laughs> เพิ่นสั้นมันสิเก็บได้ช้าอยู่ ยังบ่ยาวถ้ายาวมันตัดแป๊บเดียว นี่หัวแต่สิขึ้นเนาะโอ้ย คนที่ตนเจ้าเด้เนาะ แต่มันยาวใบมันยาวมันก็บ่แซ่บไปผัดนะ มันซุมันใบบานๆนะยาวแล้วบ่แซ่บไปผัดนะพี่น้องจ๋า มันแข็งที่แต่เขาเห็นเขาจะเอาไปคั่นส้ม ถ้าใบเพิ่นขึ้นใบแล้วนะ แต่จั่งสิมีแต่เอาไปผัดนี่ไปแกงอ่อม แซ่บคักนี่ พยายามสิตัดบ่ให้ถึงหัวเพิ่น <laughs> FC เพิ่นเว้ามาว่าโอ้ย้านบ่ออกเด้ปีหน้าว่าซั่น มาสังเกตเบิ่งแม่นอีหลีหั้นล่ะตัดยาวหลายก็ลีโตนย้านเพิ่นบ่ออกปีหน้า ตัด พอสั้นๆ หัวตะออก มันก็ออกเพราะพ้นดิน เป็นบ้านเฮาก็เป็นว่าไปเก็บดอกผักกระเจียว <laughs> ดอกกระเจียวเพราะพ้นขี้ดิน กำลังเก็บยากซ้ำนี่ กำลังเก็บยาก พ้นขี้ดิน น้อยโพด ได้มาแล้วก็สิเอาหั่นล่ะ อีกสองสามมื้อมาเอาก็สิพอดีปานนี้ มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้องจ้าแดดเบิดมื้อหัดหนาว 4 องศาบ่ <laughs> ต้นน้อย จบคลิปเป็นเท่านี้ก็เด้อพี่น้องค่ะ <laughs> ลูกสาวอยากกลับบ้านแล้วหนาวจ้ะ สวัสดีจ้า